โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเล่นต่อ EP 2ร้านหนีพิซซ่า เอ้ย หนีออกจากร้านพิซซ่าสิ ใช่ไหม โอเค EP 1เราเล่นถึงกันตรงนี้ใช่ไหม แล้วอันดากลัวใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนี้เรามาเล่นให้จบนะ เป็น EP 2นะ โอเค เราไปดูกัน วิมีหนามลงมาตรงเนี้ย
ใช่
1 2 3ไป ไป เกือบไปแล้ว1 2 3ไป อุ้ย เกือบไปแล้ว ไปทางไหนต่ออ่ะ
อุ้ย
อุ้ย มีอะไรอ่ะ อุ้ย กระดูกตกมาเต็มเลย
ไม่น่าสงสารเลย่อะไรเกิดลงไปอ่ะ
ใช ช่วยฉัน
ตั้งแต่เหรอ
ช่วยฉันเนี่ย ตรงนี้เขาเขียนว่าช่วยฉันเนี่ย เราจะไปตรงนี้ได้เหรอ อุ้ยมันเร็วมาก เฮ้ย มันเหนียว มันหนืดมาก เอ้ย เอ้ย
น้องดีเหรอ
ใช่ โอ้ย ต้องหลบ อ๋อ กระเด็น ต้องหลบของที่ตกลงมาเนี่ย โอ้ย กระดูกตกลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนเราอยู่ตอนนี้เราเหมือนเราอยู่บนลู่วิ่งเลย เอ้ย โอ้โห กว่าจะรอดมาได้ กระโดด เคราะห์ร้ายไปทางนี้ เอาชีวิตรอด ขอให้กระโดด โดดอันนี้เหรอ เฮ้ย โดนขัง เฮ้ย ลาวา เฮ้ย เราจะตกลงไปลาวาไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง กระโดด นี่ไง มีบันไดอยู่ข้างบน เราต้องไต่ตรงนี้ขึ้นไป กระโดด เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เจ๊
ใช่ นี่ไงบันได
ไม่ได้จริงเหรอ
ฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ นี่ฉันปีนได้แล้ว
เนี่ยเหรอ
เฮ้ย ตรงนี้เล็กมาก
เรียกก่อน
โอ้ย ตกบันได ไปทางไหนต่อ อ๋อ นี่ไง เราต้องไต่ตรงนี้ขึ้นไป โอ้โห มีประตูอยู่ข้างบน ประตูอยู่ข้างบน อึ๊บ อึ๊บ อ้าย
มี
ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่
เนี่ยใจ
อ้า ตกไปแล้ว ได้แล้ว โอ้ยตอนนี้มันเล็กมากเลยอันดา ใช่มันเล็กมาก นี่พอดีกับเท้าเราเลย อึ๊บ
เมีย
อึ๊บนี่ไงทางออก
ถ้าออกเหรอ
ใช่
ออกเลยเหรอ
นี่ไงทางออกออกได้แล้ว
เย้
วิ่งกลับบ้านได้แล้ว
เย้ไปก็เค้ก
ให้ช่องอันดาด้วยนะ บ๊ายบายวิ่งกลับบ้านทางนี้หรือว่ายังไม่จบ จบแล้วอ๋อทำไมมืดตื้อ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่
ไม่ดับ
ฉันจะกลับบ้านแล้วอย่า อย่านะ อย่านะ ไปทางไหน ฉันจะกลับบ้านแล้วแกอย่าทำฉัน ยังไงทางออก จะโดดข้ามไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วยออกมา เย้
กดแชร์กดกระดิ่ง ช่องอะไรดูบุ๊กด้วยนะ
บ๊ายบาย